สนับสนุนโดย
Star Infinity Cosme Drink ครบ สาม คุณค่าผิวสวย
ในอนาคต การใช้ยานยนต์ของโลกและของประเทศไทย มีแนวโน้มจะเปลี่ยนจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล มาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า และรถโดยสารไฟฟ้า แต่ขณะนี้รถยนต์ไฟฟ้ายังมีราคาสูงกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมัน รัฐบาลเองจึงมีดำริที่จะให้จำกัดโควต้าการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้า และให้สิทธิพิเศษในการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากต่างประเทศตามโควต้านั้นแก่ผู้มาลงทุนในประเทศไทย ขณะเดียวกันก็กำลังหาแนวทางส่งเสริมการลงทุน เพื่อให้มีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า และรถโดยสารไฟฟ้าในประเทศ เช่น จะยกเว้นอากรขาเข้าสำหรับชิ้นส่วนและอุปกรณ์สำคัญ รถโดยสารไฟฟ้า และรถยนต์นั่งไฟฟ้า ที่ไม่มีการผลิตในประเทศไทย รวมถึงสิทธิประโยชน์ตามมาตรการส่งเสริมการลงทุนของ บี โอ ไอ โดยจะไม่เก็บภาษีรายได้นิติบุคคล ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า การส่งเสริมการลงทุนให้กับผู้ลงทุนบางราย มาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เป็นการเลือกปฏิบัติที่ทำให้ผู้ผลิตรายอื่นไม่สามารถแข่งขันได้ ในขณะเดียวกัน การจำกัดโควต้าการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากต่างประเทศ และให้ผู้ได้รับ บี โอ ไอ ได้สิทธิ์ในการนำเข้ารถยนต์ตามโควต้านั้น ก็ยิ่งทำให้นักลงทุนบางรายได้ผูกขาดทางการตลาดทั้งรถยนต์ไฟฟ้านำเข้า และรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตภายในประเทศ นโยบายและมาตรการอย่างนี้จะเป็นการส่งเสริมและพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยได้จริงหรือ หรือจะเป็นเพียงการหยิบยื่นผลประโยชน์ให้ผู้ลงทุนบางราย เสมือนสำนวนไทยที่ว่าเตะหมูเข้าปากหมาหรือไม่ เราจะมาถอนพิษเรื่องนี้กัน
ผมอยากจะเรียนสองท่านอย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมเองเห็นด้วยว่า เทรนด์ของโลกเนี่ยคงจะไปทางเนี้ยรถไฟรถไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้า รถโดยสารไฟฟ้า เทรนด์ของประเทศไทยหรือแนวโน้มในอนาคตคงหนีไม่พ้น เราคงจะต้องค่อยๆเลิก รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซิน รถยนต์ที่ใช้น้ำมันดีเซล ค่อยๆเลิกไป
รวมทั้งรถยนต์ที่ใช้ก๊าซต่างๆด้วย
เออเออ
เพราะว่าไอ้พลังงานที่มาจากฟอสซิลหรือพลังงานพวกนั้นเนี่ยมันมันน้อยลงทุกทีแล้วความคุ้มค่าทางด้านพาณิชย์เนี่ยมันน้อยลงทุกที
อ่าและผมก็ดีใจด้วยว่า พอใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย อากาศก็จะดีขึ้น เพราะท่อไอเสีย ไอเสียก็จะไม่ค่อยมี เสียงก็จะน้อยลงมันเงียบกว่า
มันไม่มีการเผาไหม้
ครับ
ไม่มีระบบเผาไหม้
เออ และขณะเดียวกันตัวเชื้อเพลิงก็ถูกกว่า อาจารย์ซื้อไฟฟ้าเนี่ยถูกกว่าวิ่งหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
ครับ
ราคาก็ถูกกว่า แต่ปัญหา
ถูกกว่าน้ำมัน
ถูกกว่าน้ำมัน
อ๋อ
แต่ปัญหามีอยู่ว่าตัวรถขณะนี้มันแพง
อืม
เพราะภาษีสรรพสามิตเหมือนรถยนต์ธรรมดามันก็แพง รัฐอาจจะต้องคิดว่าเอ๊ะเราควรจะลดภาษีสรรพสามิตไหม
อืม
เพราะภาษีสรรพสามิตเราจะใช้กับของที่ฟุ่มเฟือยไม่ส่งเสริม เที่ยวนี้อาจจะอ้างได้ว่า เออ อากาศก็จะดีขึ้น เสียงก็จะดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะลดภาษีสรรพสามิตไปหมดเลย ทั้งนำเข้าทั้งผลิตในประเทศอะไรต่อมีอะไร อันนั้นก็เป็นประการที่หนึ่ง แต่จะต้องคิดให้รอบด้วยว่า พอใช้ไฟฟ้า โรงไฟฟ้าจะไปเอาเชื้อเพลิงจากไหน ถ้าโรงไฟฟ้ายังไปเอามาจากน้ำมัน
อืม
ไม่ว่าจะน้ำมันเตา ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดีเซลจากก๊าซ จากแก๊ส มันก็อีหลอบเดิมล่ะอาจารย์ใช้ไฟฟ้าแต่โยนให้กฟผ.ไปหาเชื้อเพลิงแบบเก่า
อ๋อ
ต้องมองภาพเป็นระบบทั้งหมดเลยว่า แล้วงั้นไฟฟ้าจะไปเอามาจากอะไร พลังประเภทไหน หรือพลังนิวเคลียร์สุดท้ายเลย ยังจำเป็นที่จะต้องใช้ไหม เรามีเยอะพลังลมพลังแสงแดดพลังชีวมวลหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสุดท้ายต้องมองให้เป็นระบบ
ครับ
อ่าอันนั้นเป็นเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นที่หนึ่งสองท่านนี้เห็นด้วยกับผมไหม
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับอาจารย์
อ้าวถ้าเห็นด้วย ผมต่อประเด็นที่สองประเด็นที่สองก็คือว่าไอ้ของที่มันจะมันอยู่ดีๆเนี่ยมันจะมีรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศนะมันมีอยู่สองทาง ทางหนึ่งคือนำเข้าจากต่างประเทศ
อืม
อีกทางหนึ่งคือผลิตในประเทศ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผมต้องบอกตรงๆเลย ผมอยากให้นำเข้ากับผลิตมันแข่งกัน
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่แข่งเนี่ยมันจะมีคนรวยอย่างเช่นที่บอกว่าเตะหมูเข้าปากหมาเพราะเมื่อไหร่ก็ตามอาจารย์บรรชัย
อ่า ครับ
เราบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ เราไปจำกัดจำนวนให้มันน้อย คือมีโควต้า โควต้าแปลว่าจำนวนที่นำเข้าน้อยกว่าคนต้องการ
อ่าฮะ
ใครได้เอกสิทธิ์ในการนำเข้า
โอ้
รวยไหม
รวยสิอาจารย์
ไม่ต้องค้าขายเอาใบอนุญาตไปขายขายได้ไหม
ขายได้
ตกลงได้เงินเฉยๆแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะใครก็ตามที่ได้โควต้าในการนำเข้า มันเท่ากับว่าได้ผูกขาดในจำนวนนั้น
ครับ
รวย อันนี้อันที่หนึ่ง ประการที่สอง เราจะส่งเสริมให้มีการผลิตในประเทศ เราก็ต้องมานั่งดูว่าเราจะดึงเขาเข้ามาผลิตในประเทศไทยอย่างไร เราจะได้อะไรจากการผลิตในประเทศไทย
ครับ
ถ้าเขามาแล้วเทคโนโลยีก็เราก็ไม่ได้เรียนรู้ เราไม่ได้พัฒนาต่อยอด ไม่ได้มีการวิจัยต่อยอด อยู่ดีๆ ให้เขามาสร้างในประเทศไทย แล้วก็ขายในประเทศไทย และขายต่างประเทศ แล้วก็สะบัดตูดไปเราก็ไม่ได้อะไร อย่างนี้ผมว่าอย่าไปส่งเสริม ปล่อยให้มันเกิดธรรมชาติ
อืมฮึ
แต่ถ้าเราคิดว่า โรงงานนักลงทุนต่างประเทศมาพร้อมกับเทคโนโลยีการผลิตรถไฟฟ้า และจะมาต่อยอดในประเทศไทยทำให้คนไทยทั้งหลายที่ทำงานอยู่ในโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้เรียนรู้และต่อยอดต่อไปในอนาคต เออ อย่างนี้น่าสนใจ
ครับ
อาจจะ ดึงลด ลดภาษี เช่นภาษี อะไหล่ภาษีชิ้นส่วนที่เราไม่ได้ผลิตในประเทศที่จะนำเข้ามาลดให้ไม่ต้องเสียเลย อย่างนี้เป็นต้น และถ้าเขามาเนี่ยในช่วง ห้า ปีแรก หรือ แปด ปี ที่เขามีกำไรไม่เก็บภาษีเพื่อดึงให้เขาเข้ามาอ่ะอย่างนี้พอจะฟังได้
ครับ
และแต่ว่าต้องคิดนะครับว่า ถ้าบ้านเราเนี่ยมันมีโครงสร้างพื้นฐานที่เขาอยากจะมาลงทุนอยู่แล้ว อย่าไปให้เขา เรื่องอะไรจะไปให้เขาล่ะ ภาษีภาษีพวกนี้เท่ากับเราแถมเงินถูกฟรีถูกไหมครับ
อืม
แต่ถ้าบ้านเรา เขาไม่มายังไงไงเขาก็ไม่มา ภาษีเราไหนๆเราก็ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ดึงให้เขามาเถอะ เพราะบ้านอื่นมันแย่ง เช่นเวียดนามหรือเช่นประเทศอื่นมันแย่งมันเอาภาษีไปล่อเขาดึงเขาไปมากๆ เราก็เลยบอกเอ้ยถ้างั้นเราก็ยกมาภาษีอ้าวถ้าจำเป็นผมก็ไม่ว่าอะไรท
คีรับ
่จะส่งเสริมการลงทุนด้วย บี โอ ไอ
อ่า
แต่ทั้งสองท่านก็คงจะเห็นด้วยกับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกเว้นภาษีทั้ง อะไหล่วัตถุดิบ กำไรให้กับเจ้าหนึ่งเจ้าใด เจ้าอื่นๆเนี่ยมันแข่งยากเลย เพราะไอ้เสือที่เรายกเว้นให้มันเนี่ยคนอื่นมันไม่ได้ยกเว้น
ครับ
มันถูกไอ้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 เจ้าที่ได้รับการยกเว้นเนี่ยมันฆ่าได้แน่ๆเลยตายแน่
ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดจะมีการผูกขาดเล็กน้อย เพราะว่ามันมีการเลือกปฏิบัติรายใหม่เข้ามาลำบาก อันนี้ต้องยอมรับความจริงนะ เพราะฉะนั้นอย่าได้ส่งเสริมการลงทุนสุ่มสี่สุ่มห้า
ไม่เรายกเว้นหลายๆรายไม่ได้
ไม่ได้ เพราะเขาจะมีเงื่อนไขอีก จะมียกเว้นแค่บางราย ไม่อย่างนั้นเขาก็
อ๋อ
ถ้ายกเว้นได้หลายราย ผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ต้องคำนวณดูว่าแล้วประเทศไทยจะได้อะไร
อืม อ๋อถ้าหลายรายไอ้รายนี้มันก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์นะแต่ว่าผมอาจจะมีบางอย่างที่เห็นต่างกันนิดหน่อย คือตรงจุดแรกก็คือว่าหนึ่งก็ต้องสนับสนุนเรื่องของรถไฟฟ้าหรือรถพลังงานสะอาดนี่แหละเพราะมันดีกว่าพลังงานฟอสซิลหรือพลังงานน้ำมันพลังงานก๊าซต่างๆ
อืมอืม
แน่นอน แต่ว่าผมเห็นด้วยกับการที่เอามาแล้วมาประกอบในประเทศไทย
อืม
มากกว่านำเข้ารถทั้งคัน
อืม
ไอ้นำเข้ารถทั้งคันที่สำเร็จรูปแล้วเนี่ยมาเนี่ยอาจจะเก็บภาษีซึ่งไม่มี incentive ไม่มีเงื่อนไขพิเศษอะไร แต่ถ้าเอามาประกอบในเมืองไทย อาจจะแบ่งเป็นชนิดประเภทอย่างเช่น ประกอบในเมืองไทยและชิ้นใช้ชิ้นส่วนในเมืองไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ภาษีอัตราพิเศษ
อืม
จะได้ บี โอ ไอ แปด ปี ศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใช้ถ้าใช้
อืม
ไม่ใช้ชิ้นส่วนในเมืองไทยเลย
ในประเทศน้อยอ่า
ก็เสียภาษีบ้างเล็กน้อย
อืมอืมอืม
แต่ต้องมีการจ้างงาน
อืม
ต้องมีการถ่ายทอดทางเทคโนโลยีอย่างที่อาจารย์บอกเพราะผม
เทคโนโลยีอืม หรือทำวิจัยเพิ่มเติม
ใช่ผมว่าผมเชื่อว่ารถพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ราคามันแพง
อืม
แต่ที่ราคามันแพงปัญหาหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เพราะภาษี
อืม
แต่ที่ราคามันแพงเนี่ยปัญหาคือ โน้ตฮาว เรื่องเทคโนโลยี
อืม
หรือง่ายๆก็คือว่าเราต้องเสียค่าสิทธิบัตรให้กับคนที่เป็นคนคิดเนี่ยค่อนข้างสูง
โดยเฉพาะแบตเตอรี่
โดยเฉพาะแบตเตอรี่ โดยเฉพาะ
ที่เก็บไฟ
ไอ้พวกไดนาโมที่ปั่นไฟระบบเทคโนโลยีในการปั่นไฟขึ้นมาใช้เก็บไฟประจุไฟต่างๆ พวกเนี้ยผมว่า ถ้ารื้อชิ้นส่วนรถเคยมีคนรื้อชิ้นส่วนรถบางยี่ห้อไฟฟ้ามาดูแล้วอุปกรณ์มันนิดเดียวมันแทบจะไม่กี่บาท
อืม
แต่ขายกันแพงมหาศาลก็เพราะว่า
อืม
ไอ้สิ่งที่มันแพงเนี่ยคือโน้ตฮาวหรือความคิดของคนที่มันคิดออกมาได้ยังไงรถอย่างนี้
รู้ไหมว่าเวลามันตั้งราคามันขายไง
ฮะ
ขายยังไง
มันดูว่า ถ้าไม่ใช้รถไฟฟ้าของเขา
อืม
แล้วคุณไปใช้รถน้ำมัน เทียบกันแล้วเนี่ยใช้รถไฟฟ้าประหยัดไปได้เท่าไหร่ มันขาย แพงขึ้นเพื่อจะเก็บกำไรที่เวลาอาจารย์จะซื้อรถไฟฟ้าเนี่ย มันเก็บจนกระทั่งอาจารย์เกือบเกือบจะพอๆกับที่ไปซื้อรถน้ำมัน
ใช่ เพราะเวลาเขาขายเขาก็จะเปรียบเทียบอาจารย์ดูว่าถ้าอาจารย์ใช้รถคันนี้ห้าปีอาจารย์จะต้องเติมน้ำมันเป็นเงิน
เท่าไหร่
ห้าล้านบาทคันนี้เนี่ยใช้น้ำมันแค่ล้านเดียวเองอาจารย์จ่ายสามล้านก็ยังคุ้ม
อ่า
จริงๆวัตถุของรถคันนี้เนี่ยต้นทุนมันอาจจะแค่แปดแสน
อ่า
แต่ให้อาจารย์จ่ายสามล้านเพราะว่าถ้าอาจารย์ซื้อรถน้ำมันเนี่ย
โดน
อ๋อ
อาจารย์ต้องเติมน้ำมันถึงตั้งห้าล้านแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเหตุที่ผมว่าควรจะให้การสนับสนุนกับการประกอบในประเทศและมีการส่งต่อเทคโนโลยีให้กับคนไทยได้เรียนรู้เนี่ย
ห้าล้าน
ในแง่ในแง่ long term แน่นอนว่าในในระยะสั้นเนี่ยเราก็ยังต้องเสียค่า คิด ความคิดของเขาที่ได้รถอย่างนี้แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยคนไทยก็จะมีความสามารถในการผลิตรถยนต์ขึ้นมาได้
อ่ะคราวนี้ ที่คุณวิทยาพูดอาจารย์บรรชัย
ครับ
มันมีสองส่วน ถ้าดูมือผม ส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนที่ถามว่าจะให้นำเข้าจากต่างประเทศทั้งคันสำเร็จหรือไม่
อ่า
ส่วนที่สองจะส่งเสริมให้เขามาผลิตในประเทศไทย และให้สิทธิพิเศษในการที่เขาจะมาลงทุนในประเทศไทยไม่สงเสียภาษี หรือไม่
ครับ
สองส่วนนะนะ
ครับ
ครับ
ส่วนที่สามที่เขาพูดกันอยู่ก็คือว่า เขาจะส่งเสริมตัวนี้ กับนักลงทุนรายหนึ่งที่มาส่งเสริม แล้วจะให้ไอ้รายนี้ได้โควต้าในการนำเข้าด้วย กลายเป็นว่าคนนี้เป็นคนได้ส่งเสริมไม่เสียภาษีเครื่องจักรไม่เสียภาษีวัตถุดิบไม่เสียภาษีรายได้แล้วยังได้สิทธิ์ในการผูกขาดการนำเข้าจากโควต้านั้นด้วย
โอ้ โอ้
อาจารย์บรรชัยเอาไหมอย่างนี้
โอ้มันก็ผูกขาดทั้งสองอย่างเลยสิอาจารย์
ก็ผูกขาดทั้งตลาดไปเลยรถไฟฟ้า
อย่างนี้ผู้บริโภคก็ตายสิอาจารย์
อ้าวก็ใช่สิเราจะส่งเสริมรถไฟฟ้าแต่ให้กลายเป็นให้กลุ่มหนึ่งได้ผูกขาดทั้งนำเข้าและทั้งผลิตในประเทศ
อย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับผมว่าถ้ามันมีการ ทั้งนำนำเข้ารายหนึ่งแล้วผลิตในประเทศรายหนึ่งมันก็ยังแข่งขันกันนะอาจารย์
เออแต่ถ้าจะให้ดีนะอาจารย์ ผมอาจจะต่างคุณตรงนี้นำเข้าเนี่ยปล่อยเสรี รัฐจะเก็บภาษีเท่าไหร่ว่าไป
อาจจะภาษีแพงก็ได้แต่เสรีโอเค
ว่าไปแต่เสรีให้นำเข้า
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะไอ้มือขวาผมที่จะมาผลิตในประเทศมึงต้องมีคู่แข่งถ้ามึงผลิตคุณภาพไม่ดีผู้บริโภคเขาไปซื้อนำเข้า
อ๋อ
เองขายไม่ได้เพราะฉะนั้นเองต้องตั้งใจไหนๆไม่เก็บภาษีต้องตั้งใจผลิตเพราะเรามีอะไรค้ำคอคุณอยู่นะมันมีนำเข้ามานะ
อื
คุณผลิตรถ
ม
ชุยๆขายไม่ได้เพราะมันมีรถนำเข้า
อ๋อ
แต่นี่เล่น จะไม่ให้นำเข้ายกเว้นให้แค่บางล็อต
อ๋อ
บางจำนวนที่นำเข้าและให้คนมีสิทธิ์นำเข้าคือไอ้คนที่ผลิตด้านนี้เป็นคนนำเข้า
โอ้
อาจารย์ยอมไหมแบบนี้
ไม่ไม่ไม่ยอมแล้วครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังตอนนี้กำลังพิจารณา
อืม
ข่าวเนี่ยมันออกมาอย่างนี้
โอ้ ผมว่าถ้าอย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับประชาชนเนี่ยเสียเปรียบ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดผมว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ส่งเสริมอ่ะ
เขาอ้างคุณวิทยาว่าอ้างฟังขึ้นไหมเขาอ้างว่า เขากลัวว่าเราจะใช้รถไฟฟ้าเร็วเกินไป
อ่า
ในที่สุด อุตสาหกรรมอะไหล่หม้อน้ำ
อ๋อ
อุตสาหกรรมอะไหล่หม้อน้ำมัน
โอ้
รถน้ำมันมันก็มีหม้อใส่น้ำมันถูกไหมไอ้สี่สิบลิตรห้าสิบลิตรในรถเก๋งคุณนะ
ใช่ อ่าฮะ
อุตสาหกรรมท่อไอเสีย มันจะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีโควต้าไว้อย่าเข้ามาเร็วให้อุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยเขาอยู่ได้คุณคุณรับได้ไหม
โอ้
คือเมื่อโลกเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนนะถ้าเราไม่เปลี่ยนตามโลกเราก็ล้าหลังโลก
มันเอาทุกอย่างไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยกับอาจารย์ในเรื่องของการสนับสนุนให้ใช้รถไฟฟ้าอย่างเต็มที่ด้วยนะอาจารย์
อืม
นำเข้าใครนำเข้าได้ก็เสียภาษีปกติไม่ต้องมี incentive ไม่ต้องมีสิทธิพิเศษให้
อืม
ทุกคนมีสิทธินำเข้าเท่าเทียมกัน
อืม
คนที่จะ มาประกอบในเมืองไทยทุกคนก็เท่าเทียมกันถ้าอาจารย์วันชัยสามารถตั้งโรงงานประกอบได้
อืม
อาจารย์ก็สามารถขอ บี โอ ไอ ได้
อืม
อาจารย์เจิมศักดิ์จะตั้งหรือผมจะตั้งแข่งกัน ทุกคนถ้า
ถ้าให้บี
ได้
โอ ไอ อย่างไรก็ให้ทุกเจ้า
ถ้าครบคุณสมบัติก็ต้องให้เหมือนกันหมด
เออไม่ใช่ให้บางเจ้าด้วย
แต่อาจจะมีคุณสมบัติว่าอาจารย์จะต้องจ้างงานอย่างน้อยสองร้อยคน
อืม
ผลิตรถยนต์ให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้โดยใช้โควต้า
เออประเด็นนี้ดีประเด็นนี้ดี
ชิ้นส่วนในประเทศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อาจารย์วันชัยก็เมื่อกี้ก็แย้มมาทีแล้วเห็นด้วยเลย
อืม ครับ
ก็คือคุณจะให้ส่งเสริมการลงทุนให้สิทธิพิเศษอย่างไรคุณตั้งเป็นกฎเกณฑ์
ครับ
ใช่
แล้วใครทำตามกฎเกณฑ์ได้คุณให้หมด
ใครได้สมมติอาจารย์ทำทำได้ตามนี้อาจารย์วันเจิมศักดิ์ว่าผมก็ทำได้ผม
อ่า
เออเออเออ
จ้าง คนงานสามร้อยคนได้ทำอย่างนั้นได้
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
ผมใช้ชิ้นส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าอาจารย์วันชัยอีกผมก็ต้องให้เหมือนกัน
อ่าไม่ใช่ให้วันชัยแล้วปิดการส่งเสริมการลงทุนคนอื่นมาขอไม่ให้
ให้เป็นหลักเกณฑ์การส่งเสริมการลงทุนสำหรับผู้ที่จะประกอบรถยนต์ใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยเลยแล้วทำเป็นแบบแผนเลยว่าอาจารย์มาขอเอกสารชุดนี้ไปนี่คือคุณสมบัติที่จะได้รับ บี โอ ไอ อาจารย์เจิมอยากทำใช่ไหมนี่คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับ บี โอ ไอ ในกรณีประกอบรถไฟฟ้า
อ่า
เอ๊ะในที่สุดเนี่ยอาจารย์เราจะได้ใช้ไหมรถไฟฟ้า
เออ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 
ต้องได้ใช้อาจารย์ยังไงก็ได้ใช้เราหนีไม่เราหนีไม่พ้นหรอกอาจารย์
ได้ใช้ มองดูจาก ประเมินประมวลต่างๆแล้วอีกนาน
แต่ถ้าถ้าเราขืน ทำอะไรที่เตะหมูเข้าปากหมา เราก็จะได้ใช้แต่จำนวนมันน้อย
ครับ
และคุณภาพเลว
ครับ
ราคาแพงเพราะมันถูกการผูกขาดในประเทศเผลอๆเราก็เลยคนส่วนมากไม่ได้ใช้และมีเทคโนโลยีใหม่ข้ามเข้ามาเรียบร้อยคือใช้น้ำก็คือเอาน้ำ
เอา
เอาน้ำเปล่าเนี่ยแหละอาจารย์
มาแยกไฮโดรเจนน้ำเปล่าเนี่ยนะครับมาแยกไฮโดรเจนกับออกซิเจนแล้วเอาไฮโดรเจนเนี่ยไปจุดพลังแทนตกลง เราอาจจะไม่ได้ใช้แล้วเราก็มางุมการหลาต่อไปว่าเออไอ้รถใช้น้ำเปล่าเนี่ยมันมาแล้ว
เอา
ตกลงไฟฟ้าก็ไม่ได้ใช้
เออ
มันน่าเศร้าไหม
ครับครับอ่ะ
อ้าวถ้างั้นวันนี้เราถอนพิษพอสมควร
ครับ
ครับ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ